วันนี้นะคะป๊อปก็หยิบเอานี่เลยนะคะ pomelo ล็อตที่ป๊อปนะคะ สั่งมาล่าสุดนะ มาเปิดถุงให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าแบบป๊อปสั่งชิ้นไหนอะไรยังไงมาบ้างนะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะสนใจอยากจะดูเสื้อผ้าหรือว่า accessory นะคะเขามีทั้งแบบเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า accessory แล้วแบบ skincare makeup นะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์นะคะปั๊บลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ที่ description box ด้านล่างนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าแบบเขามีโปรโมชั่นตลอดนะคะ แล้วลดแบบ 50% ขึ้นนะซึ่งมาใส่ถ่ายรูป ซึ่งมาใส่ถ่ายงานก็คุ้มแล้วอะเดี๋ยวเรามาดู ตัวแรกกันเลยนะคะ คือเป็นเสื้อตัวนี้นะคะ น่ารักไหมเป็นแบบ เหมือนจะ crop แต่ก็ไม่ crop เป็น crop ที่แบบไม่ได้สั้นมากนะคะ แล้วก็เป็นคล้ายๆกึ่งจะคอเซ็ต แบบเลียนแบบคอเซ็ตอะไรเงี้ย ที่ไหล่นะคะ ก็ผูกโบแบบนี้นะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยป้าว่ามีปัญหาเรื่องเสื้อผ้าของpomeloอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องไซส์นะคะ คือไซส์เขางงมาก บางชุดอะป๊อปต้องสั่ง XXL แล้วก็แบบอีกชุดหนึ่งอะป๊อปก็ใส่ L แล้วก็แบบงงคือแบบบางอันก็ใหญ่ ซึ่งตัวเนี้ยค่อนข้างจะหลวมนะคะ จริงๆอะป๊อปตื่นเต้นป๊อปอยากใส่ตัวนี้มากเลยป๊อปอยากใส่เสื้อตัวนี้อะแต่ว่าน่ะตรงช่วงอกนะคะ มันดันแบบกว้างอะแล้วป๊อปก็แบบยังต้องหาวิธีแก้ไขกับตัวนี้อยู่นะคะ ก็นั่นแหละ แต่จริงๆอ่ะชอบดีไซน์ของตัวนี้มาก มันน่ารักมากๆเลยนะคะ ตัวต่อมาก็เป็นเดรส คือป๊อปอะจะชอบซื้อเดรสมาเพราะป๊อปรู้สึกว่ามันใส่ง่าย แล้วก็แบบไม่ต้อง match อะไรเยอะแยะ แบบใส่ชุดเดียวจบนะคะ ลายดอกไม้นะคะ แล้วก็เป็นสายเดี่ยวข้างบน แล้วก็ยาวๆ อันนี้จะยาวหน่อยนะคะ คือจะยาวไปถึงแบบเลยหัวเข่าลงไปอีกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเดรสยาวนะคะ แล้วก็แบบใส่มันสบายๆ ซึ่งยังไงคะตัวนี้หลวมอีกเหมือนกัน คือปั๊บซื้อมาก็แบบกลัวตัวเองอ้วนจะใส่ไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าซื้อมาคือหลวม ตัวนี้น่ารักมาก เสียดายมากเนี่ยต้องหาวิธีเอาเข้าแล้ว ให้มันแบบว่า ฟิตตรงช่วงอกอ่ะมันใหญ่เกินไปนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ปั๊บซื้อมาตัวนี้ก็น่ารักมากเหมือนกัน สีแบบน่ารักสุดๆ เป็นสีแบบ สีส้มพาสเทลอ่ะอย่างเงี้ยพอดี พอดีปั๊บสั่งไซส์ L มานะคะ ตัวนี้ ข้างบนอ่ะเป็นคอเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นกระโปรงยาวเหมือนกันนะ อย่างเงี้ยไม่ได้แบบเป็นทางการมาก แต่ก็ไม่ได้อยากใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ให้น่าเกลียดก็ใส่เดรสพวกนี้ได้นะคะ อีกตัวนี้ชอบมาก ชอบเลยตัวนี้เป็นสไตล์ปั๊บเลย แล้วปั๊บรู้สึกว่าถ้ามันลดอีกปั๊บจะซื้ออีก ตัวนี้ใส่สบายมาก เป็นแบบจัมสูทนะคะ เป็นกางเกงนะ แล้วก็ผ้าเนี่ยเป็นผ้าแบบชีฟองนะคะ ซึ่งผ้าเขานะคะ แล้วก็ที่ไหล่เป็นโบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ใส่สบายมาก ผ้าเขาก็คือไม่ร้อนเลยนะคะ แล้วก็ ลุกนั่งสบายนะคะ ไม่อึดอัดนะ ตัวนี้คือพอดีแล้วก็ชอบนะคะไซส์ L สรุปว่าปั๊บคงต้องใส่ไซส์ L แล้วอันนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้คือ XXL นะ แต่ว่าใส่แล้วดันพอดีนะคะ ตัวนี้งงมาก เป็นเหมือนผ้าแบบผ้า cotton นะเนาะ เป็นเดรสเหมือนกัน แล้วก็ที่ไหล่นะคะ เป็นแบบโบผูกแบบนี้เหมือนกัน คือตอนนี้กำลังอินแบบ อินกับเดรสที่มันแบบที่ไหล่เป็นผูกโบมันน่ารักไง แล้วนี้ก็คือใส่ง่าย เพราะว่าเป็นเดรสแบบผ้า cotton สีดำธรรมดานะคะ เป็นแบบออกจะ bodycon นิดนึงนะคะ แต่ไปเดินตลาด ไปเดินห้างแบบไม่อยากคิดอะไรมากแบบโอ๊ยใส่อะไรดีอะไรเงี้ย ก็หยิบเดรสขึ้นมาตัวเดียวจบนั่นแหละถ้าใครนะคะที่แบบสนใจอยากจะเข้าไปช้อปปิ้งในเว็บ pomelo นะคะ ก็จิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วก็เข้าไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกว่าเขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะวันนี้นะคะก็ประมาณนี้เนาะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปเปิดถุง pomelo ของปั๊บวันนี้นะคะ ยังไงนะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีไอเดียว่าแบบอยากดูคอนเทนต์อะไรนะคะ อยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะพยายามทำให้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe แล้วก็เข้าไปช้อปปิ้งกันด้วยนะคะ